ป้าลุงว่าสิได้ลูกเลยนะ ว่าสิได้ลูกบ่ฮะ บ่
เออ
<laughs>
คู่ยากกว่ามันเนาะเนาะ
ฮะ
ฮะทำนี้มันก็กินได้บางโตลงไหมนับเนาะ
สิออกสีหยังเขาหน่อยมาสิออกสีหยัง
เออ
สีดำคือแม่
สีแดง
โมสีสีแดง ทำหน่อย
ว่าจะได้เฉียวก่อนหมูลูก
สี
นั่น
สีดำ
สีดำสีออกก่อน
พี่น้องเอ้ยมีแต่งัวแม่ม่านพี่น้องตัวนี้กับม่านเตรียมสีออกตัวนี้กับม่านเตรียมสีออก แล้วม่านเบิด จากแม่มีทุกเบิดหาแม่บ่เลย หาแม่นะม่านเบิดพี่น้องเอ้ยตัวนี้มันเริ่มเจ็บแล้วตัวนี้ตัวดำๆเนี่ยไปลุงมึงดู
นี่
ตัวดำๆมันเริ่มเจ็บพุ่มๆแล้วค่ะเป็นคนก็ได้ก็เลยเอามาผูกไก่คนเพราะว่าสิได้เบิ่งมันตอนนั้นนะแล้วก็ไว้อัน
เริ่มเจ็บ
มันแหละน้องมันอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไม่ได้ยินสิ น้องมาหาม
สิออกสีหยังเขาหน่อย
มาพี่มาพี่เคล็ดลับมาพี่น้องมามามาเบิ่ง
เบิ่งหน่อย
ออกก่อนออกก่อน
มาเบิ่งอาหารแซ่บป่าลุง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งซะไปไปไป
หันแซ่บ
มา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 เบิ่งน้ำกัน
นี่คือน้องงัวนี
จ้า
่
นี่นี่นี่เขาไว้
หัว
หากระปอนลุงพี่น้องเอ้ยเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เด้อจ้าพี่น้องนี่นี่พี่น้องบ้านพี่น้องห้องบาใบอีหยังอันนี้นะ
ใบชะโอ
ใบสุโบบ่นี่นี่ใบมันลักษณะแบบนี้แล้วจ้านี่ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้พี่น้องมันจะซุกไว้แล้วก็รับความข้าวได้ดีมันคือใบสมเสียวนั่นเอง
อาสีเห็ด
บางถิ่นกับสีห้องบ่คือกันเนาะแต่ว่าภาคอีสานนั่นใบสมเสียวเบิด
มันสิให้ความข้าวหายเบิดเอ้ยว่า
หรือว่าทางอื่นห้องบ่คือกันใบนั่นใบ
ใบชมเสียว
ซื้อมันน่ะสิแตกต่าง
ถั่วดิน
ทูจ้าปลาลุงจะใช้กิน
กันไปแต่ว่ามันชนิดเดียวกัน
จะไปดู โอ้ยเฮียไปใช้โลเหรอฮะ
โอ้ย เฮียนมาจากทางไหน
ไปพานไปก่อน
ทูจ้าปลาลุงก่อน
พานไปก่อนหมดถูจ้าปะลุง
ทูจ้าทูจ้าใช้กินนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดห้ามอย่าเฮ็ด
มันฮอด มาแกะให้มา
ไปเนยเอาน้องไปซะ
แกะไปแกะไป
ผู้ลูกไปเล่นล่างผู้ไป ไปให้ในคำไปขี่รถถีบเด้อ
มือพาไปขี่รถถีบ
ใส่ใบสมเสียวแล้วก็หัวซิงไข่แล้วก็เกลือแล้วก็เป็งนัวพี่น้องเคล็ดลับ
เบอร์พาไปเบิ่งป่ะเบิ่งเสือได้เบิ่งเสือใน่ใน
นี อาหารแรกของเฮาพี่น้องจ้า
อาหารแรง
ตอนนี้มันกำลังเริ่มเจ็บแล้วปิดไว้ปะไปลูกเล่นล่างบัดนี้ อาจารย์เนยแหงอันแน่อยู่นอนอีกแล้วนอนอีกแล้วลุกอีกแล้วลุก
นอนอีกแล้วนะนอนอีกแล้วแม่นะนอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว
ไม่อยากว่า อาจารย์เนยแหงเท้าถือกอยู่แล้วมาพี่เนย พี่หมวกพี่ลูก สุใส่ตัวนั้นตัวนี้อยู่หมวกแล้วโอ้ยกูเลยเมื่อย เอาไปเลยเอาไป
เอาแต่เขาออกเอาติดปลา
อืม
หัวได้ลูกอ้าลูกอีแล้วนะลูกอีแล้ว
สั่งลืมติบขาวบ่ โอ้ยมันเจ็บแล้วเฮ้ย
จีดันนอน
ลูกแรกทำว่ะ
คือคนนี่แหละลุกนั่งลุกนั่งโอ้ยโอ้ยอยู่แล้วเจ็บท้อง แต่ว่าเจะคล้าของกับ
ลูก
ลูกนั่ง
บ่อันนี้
นั่ง
ทำว่ะ
อ่าง
บ่จะเตรียมให้มา
แม่ บุขี้เราถีบน่ะ
ยามันขี่อย่างรถมันสิจะมาสิหยะสุยาเฮ็ด บ่ให้มันเฮ็ด
เสียมเสียมเสียมมาเอาไปจ้ะ
บอกกันนะ
ไปซับตีนนะไปซับตีน
สับตีนสับตีนนะฮะไปเบิ่งว่าไปเบิ่งว่าบุเบิ่งว่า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 นี่จะโต๊ะสิได้ลูก
เอ้าบ่ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ
แม่ว่าเขาสิได้ลูกแล้ว เบิ่งว่า
บ่บ่บ่เอาลูกเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอารถไปเอารถไป
เอาเสียมหน่อยเอามือเนยนะให้บอกเออเนยกำไว้ไปเปิดแล้วเออเนยกำไว้เออเนยเสื่องไว้แล้วไปเปิดแล้วไปเปิด
มันลุกหรือมันนอนเนยเดี๋ยวนี้
มันลุกแล้ว
ลุกแล้วบ่
อันนี้กำ พี่เต่าทำเลยไว้
เอาเบิ่งก็มันต่างๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เร็วเลย พอแล้วพอแล้ว
อืม
พี่มาพี่บอกงัวนี่งัวลูกคนน้อย ชิได้ยังไงนะลูกเขาชิได้ก่อน
มันเจ็บอะไรนี่ อย่านอนเด้อลูกกู
ยิ้มให้เอ็มเลยนะเนี่ยมาลงลุก ลุกนอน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 
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิมาเว้าตอบคอมเมนต์ FC จักแม่น FC หรือบ่แม่นล่ะแต่ว่าเที่ยวคอมเมนต์ตลอดเลย ก็คือเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องอัน มีเด็กน้อยได้เงินหลายคนละ100 บาท แต่เพื่อนอันคอมเมนต์ว่าอัน ขอทานเพิ่นว่านั่งขอไม่ทำอะไรเลยเพิ่นว่าโอ้ยเด็กน้อยได้ผู้ละ100ก็เดียว บ่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้แน่บ่ผู้ละหมื่นผู้ละหมื่นนี่โอ้ยได้เพิ่นสิซักเบิ่งเนาะพี่น้อง เด็กน้อยพอได้ซื้อข้าวต้มขนมผู้ละ100 บาท เพราะงั้นเขาสิได้หลายเนาะพี่น้อง บ่มีผู้ใหญ่ใจดีถือหวยรางวัลที่หนึ่งฝากมาให้เด็กน้อยผู้ละหมื่นผู้ละหมื่นนี่นะโอ้ย เพิ่นสิบ่อันดุด เพิ่นสิบ่อัน สัก บ่มีบ่อนอยู่บ่จักเนาะพี่น้อง ความมันน่ะนะ
ว้าวมันคือสิบ่หันดอกเนาะ
บ่ เฮาก็ว่าสิบ่เว้าแหละเฮาก็ว่าสิปล่อยผ่านแต่ว่าขอเว้าเพิ่นเว้ามาหลายเทื่อแล้วเฮาก็บ่เคย ตอบโต้หรือว่าอิหยังต่างๆเฮาก็บ่เคยดอกบ่ค่อยได้เว้า อันที่ว่าเว้าเนี่ยก็มันเหลือเกินหั้นนะแค่เด็กน้อยได้ผู้ละ100บ่ได้อัน
บ่ได้เกินงบ
บ่ได้หลายๆบ่ได้ฮอดอันพันบ่ได้ฮอด500-600อันจังว่าอันคอมเมนต์ เฮาเองก็บ่ได้ได้ดอกพี่น้องเอ้ยคันว่าเฮาได้อันเป็นอันน่ะก็บ่ว่าดอกผู้ที่อันเว้าให้ก็ได้เนาะ
ตักดิ
น้องอาซ่าน้องเนย โอ้ยเด็กน้อยได้ผู้ละร้อยชุบเฮาก็บ่ได้ได้ ไม่ยากยังบ่ได้นั่นเนาะ แต่เขาก็ไปซื้อข้าวต้มขนมที่ป้าแพนให้นะก็คือ ให้ข้าวไปหาเฮ็ด และได้เพิ่นมักเบิ่งเพิ่นละส้มเพิ่นละให้100เขาก็ไปซื้อตลาดน้อยเด้แล้วก็ไปหั่นค่าซื้อขนมพอได้กินพอได้เติบโตใหญ่เนาะพี่น้องคนเฮาอย่าใจแคบเกินไป
ไปบางเถื่อ บาง
นั่นแหละ อิจฉาแม้กระทั่งเด็กน้อย บ่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้เนี่ยบ่เนาะ น้อย
ฮัลโหลจี
ฝากมาให้หลายๆลองเบิ่ง <laughs> เพิ่นสิบ่ซัก
พระดาเอ้ยงัวสิได้ลูกอีกแล้ว งัวสิได้ลูกอีกแล้วอีมุมเนี่ย
มันสิต่อๆกันเลยนี่มาลูกผู้ลูกนั่งอยู่
อย่าห้ามกูเจ้า เอ๊ะ ตะกี้มันน้อยมันลูกอีกแล้ว
เฮาน่ะบ่ได้เคยเอ่ยปากขอจ้าคำพี่น้องเอ้ย
เอ้า
แต่ต้องฝากเกิดไม่ข่อยแล้วนั่นแนวนี้เฮาบ่เคยว่า
มันนุ่มแบบมันตอกอีนี่สิได้นะ นี่อีมุมมุมเนี่ย นี่
นี่ตัวนี้ ตัวในซานเหล่านี่
มันลุกอะไรมันตะกี้มันนอนมันลุกนอนอยู่
ว้าใส่เบ็ดไปพ้นสิมาบัดนี้ พอเราก็มาแต่ใส่เบ็ดกบ แต่ว่ามาผสมมือเดียวแล้วก็แล้วเลยเพิดคอกไปจักเนาะ ว่าเรื่องงัวพี่น้องเอ้ยอย่าว่างัวตัวเดียวมาผสม พันธุ์ หรือว่าได้ไล่เลี่ยกันนี่ก็ไล่เลี่ย กันลงมาตั้งแต่งัวอันแม่ย่าแล้วก็มาตองัวบักฮำแล้วก็มาตองัวอีกตัวมือนี่อีกเนาะเป็นพอดีเป็น3ตัวแล้วงัวน้อยนะพี่น้องตอนนี้นะมีอยู่3มันสิมี4 5เลยนี่ ก็เลยมาผูกไว้ใกล้คนเนาะ
งัวแล้วมี13โตวแหละ
นั่นแหละตัวนี้แหละต่างๆสังเกตลงนมมันเนาะพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็โอ้ คนเฮาร้อยพ่อพันแม่เนาะพี่น้อง ความคิดบ่คือกันก็บ่เป็นหยังดอกความคิดของเพิ่น เฮามาขอเว้าแน่ เว้าให้หลายคลิปแล้ว สุดท้ายให้ก็ปล่อยผ่าน เอาแต่โฟกัสแต่ เฮา โฟกัสแต่ครอบครัวนะ แบบว่ามีหยังก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มีกินก็กินบ่มีก็ กินคือเก่าพี่น้องเอ้ยมีหยังก็กินนำกัน ต้นนั้นมะเขือนี่เครือคนนี่ตำใส่บะฮุงแซ่บแซ่บพี่น้องนี่
ทำหน่อยว่ากินเน่ทำหน่อยว่า
ให้สิกินหยังลูกนี่
แน่ทำหน่อยกินเน่ทำหน่อย
นี่แหละ อยู่กันเป็นครอบครัวน้องดีว่านอนบ้านมันนอนยายเพราะว่า แม่ยายให้อัน
ปูปลาทำหน่อย
ซื้อทานไผ่โคม
ให้ว่าลูกปูปลา
ให้ ก็เลยเมื่อนอน
อ๋อปูปลาค่ะ
จะไล่ก็อยากให้นอนน้ำยายอะไรเนาะพี่น้องเพราะว่ายายนอนผู้เดียวบางมื้อเราก็นอนกับหลานสาวคนกลางแล้วแต่เขาน่ะนะ มันโฟกัสบ่ได้ว่าไผนอนน้ำลาวแน่คันน้องหลีดเมื่อกะใครแน่อยู่น้องหลีดนอนน้ำลาวแต่ว่าก็ไปเล่นแน่น้องหลีดตามภาษาวัยรุ่นนั่นแหละ ไปเล่นแล้วกลับมานอน เฮาน่ะบ่เคยลืมผู้ใดที่คอยซอยเหลือเฮาเนาะ ว่าสิเก่าหรือไม่ มีแต่ขอบคุณ คุณแล้วก็ขอบใจหลายเด้อ ผู้บ่ได้ซอยก็ซอยเบิ่งคลิปให้ก็ขอบใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย เนาะมาหาม ทุทุ ขอให้ปาลุงร่ำรวยถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อผากเงินมาให้บังหาม จัก10,000เนาะหาม
ทำหน่อยวะ
<laughs> จ้าวะ เขาเองอะบ่ได้ถือดอกพี่น้องเอ้ย ที่ถือมื้อนั้นกระจายค่าเลขเขาไปเบิดแล้ว บ่ค่อยอันนั้นเป็นได้ดอก ถ้าซื้อเอาเป็นเลขไทยเอาบัดนี้ เลขไทยยังว่าเดือนหนึ่งมีสองเถื่อเนาะแต่ว่าเลขลาวเขานี่ อาทิตย์หนึ่งน่ะมีอยู่สามเถื่อออกมันสิออกในวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์พี่น้องอาทิตย์หนึ่ง หวยลาวอันนี้หวยลาวเฮาแต่ว่าอัน หวยเวียดเนี่ยมันจะออกทุกมื้อแล้วก็หลายชั่วโมงอีกนะตั้งแต่4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมงจนฮอด8 โมง เวลาเฮา ออกสามมื้อ อยู่กับลูกไปเบิ่งต้มน้องนัวก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อทุกๆคอมเมนต์พอกันใหม่คลิปหน้า